ค่ะ
ส่วนพูดถึงเรื่องเข้าวัดแล้วมันก็ต้องมีอีกมุมหนึ่งหลอนๆใช่ไหมอาจจะเจอในวัดบ้างเจอที่อื่นบ้างอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหลอนๆเป็นคลิปที่ถ่ายติดพลังงานบางอย่างที่เราอาจจะเรียกว่าวิญญาณสัมภเวสีหรือผีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บอกเลยว่าแต่ละเรื่องที่รวบรวมมาให้ดูชัดๆทั้งชัดทั้งหลอน
คุณผู้ชมครับเคยสงสัยกันไหมว่าเมื่อตายแล้วไปไหน และเคยสงสัยกันอีกไหมครับว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอที่ถ่ายติดพลังงานบางอย่างที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณ เริ่มกันที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งที่จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้ น่ากลัวใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมซึ่งภาพเหตุการณ์ชวนขนลุกนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่ได้นำภาพถ่ายวิดีโอติดสิ่งที่คล้ายพลังงานบางอย่างหรือที่เรียกว่าวิญญาณ ปรากฏตัวผ่านหน้ากล้องวงจรปิดในตอนกลางคืนเอาไว้ได้ ซึ่งในภาพเราจะเห็นเป็นวิญญาณมาในร่างของหญิงผู้สูงอายุสวมชุดถือศีลเดินผ่านไปมาทั่วหน้าบริเวณบ้าน แต่เหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเป็นวิญญาณซะทีเดียวแต่มันอาจจะเป็นภาพจากเลนส์ของกล้องวงจรปิดที่มัวและเลอะก็เป็นได้ ภาพต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณเตียงของผู้ป่วยอาการโคม่ารายหนึ่ง คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามีเงาสีดำๆลอยขึ้นมาจากเตียงของผู้ป่วยแล้วก็หายแวบไปเลยซึ่งตรงนั้นเหมือนยังมีผู้ป่วยนอนอยู่โดยคลิปนี้ ถูกโพสต์ลงใน TikTok ของผู้ใช้งานท่านหนึ่ง ซึ่งเขาเล่าว่าตรงนั้นเป็นเตียงของคุณยายท่านหนึ่ง ที่นอนป่วยอาการโคม่ามานานแล้ว และทางเจ้าของคลิปยังบอกเป็นนัยๆอีกว่า แล้วเราก็ได้เห็นในสิ่งที่ทุกคนหนีมันไม่พ้น ซึ่งสิ่งที่หนีไม่พ้นในชีวิตของมนุษย์มีอยู่อย่างเดียวครับคุณผู้ชม นั่นก็คือ ความตายนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนี้ ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ